เออเห็นข่าวนี้หรือยังเนี่ยพลเมืองดีไปช่วยคนตกน้ำและดันเสียชีวิตน่าสงสารเนาะ
เรากำลังอ่านข่าวนี้อยู่พอดีเลย ไม่รู้ว่าทางราชการเขามีส่วนช่วยเหลือยังไงบ้างนะ
พลเมืองดีที่ช่วยเหลือสังคมจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างไร
เงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยไงคะ
มา CLEAR เรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน
กับพวกเราใน CLEAR พร้อมแชร์
สวัสดีครับ พบกับ CLEAR พร้อมแชร์โดยกรมบัญชีกลางครับ คุณผู้ชมครับการช่วยเหลือสังคมหรือเพื่อนมนุษย์เป็นสิ่งที่ดีและสมควรได้รับการยกย่องนะครับ แต่การช่วยเหลือคนอื่นแล้วตนเองต้องได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรกับคำว่าพลเมืองดี และเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัย วันนี้ครับเราจะมา CLEAR กันในเรื่องนี้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัย เนื่องจากการช่วยเหลือราชการ การปฏิบัติงานของชาติ หรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรม พ.ศ. 2543 ว่ามีหลักเกณฑ์ในการช่วยเหลือและขั้นตอนการขอรับการช่วยเหลืออย่างไร ให้ถูกต้องและชัดเจนก่อนที่ทุกท่านจะแชร์ออกไปใน CLEAR พร้อมแชร์ครับ
สำหรับบุคคลที่ทำความดีให้แก่สังคม นอกจากจะได้รับการชื่นชมและการเชิดชูคุณงามความดีแล้ว หากได้รับอันตรายจนสูญเสียอวัยวะ พิการ ทุพพลภาพ จนไม่สามารถทำงานได้ หรือถึงแก่ความตาย ครอบครัวได้รับความเดือดร้อน ทางราชการจึงได้มีพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัย เนื่องจากการช่วยเหลือราชการ การปฏิบัติงานของชาติ หรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรม พ.ศ. 2543 โดยกำหนดการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น เช่น ค่ารักษาพยาบาล เงินชดเชยเป็นก้อน กรณีทุพพลภาพจะได้รับเงินดำรงชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตหรือกรณีถึงแก่ความตายจะได้รับค่ารักษาพยาบาลก่อนถึงแก่ความตาย เงินชดเชยและเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพค่ะ
บุคคลที่จะได้รับความช่วยเหลือตามพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัย เนื่องจากการช่วยเหลือราชการ การปฏิบัติงานของชาติ หรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรม พ.ศ. 2543 จะต้องเป็นประชาชนทั่วไปที่ได้รับอันตรายจนถึงขั้นสูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงาน หรือทุพพลภาพ หรือถึงแก่ความตายจากการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ 1. ช่วยเหลือราชการด้วยความสมัครใจ หรือทางราชการร้องขอโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากทางราชการ 2. ปฏิบัติงานของชาติตามที่ได้รับมอบหมายจากทางราชการ 3. ปฏิบัติการตามหน้าที่หรือช่วยเหลือผู้อื่นตามที่กฎหมายกำหนด 4. ปฏิบัติหน้าที่เป็นพลเมืองดี เช่น ช่วยเหลือคนตกน้ำ ช่วยสกัดคนร้ายเป็นต้น ทั้งนี้การกระทำตามที่กล่าวมาข้างต้น ต้องไม่เกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือเกิดจากความผิดพลาดของตนเองค่ะ
สำหรับการให้ความช่วยเหลือบุคคลที่ทำความดีดังกล่าว ทางราชการจะให้ความช่วยเหลือบุคคลที่ทำความดี รวมทั้งทายาทในกรณีดังนี้ 1. กรณีบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์เหมือนข้าราชการ 2. กรณีสูญเสียอวัยวะหรือพิการทุพพลภาพ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์เหมือนข้าราชการ และเงินชดเชยสำหรับการสูญเสียอวัยวะ เช่น หากแขนขาดข้างหนึ่ง จะได้รับ 24.5 เท่าของอัตราเงินเดือน ซึ่งใช้อัตราเงินเดือนแรกบรรจุต่ำสุดของข้าราชการพลเรือนสามัญที่ 15,000 บาทในการคำนวณ หรือเท่ากับ 367,500 บาท หากขาขาดข้างหนึ่งจะได้รับ 22.5 เท่าของอัตราเงินเดือน หรือเท่ากับ 337,500 บาท หากมือขาดข้างหนึ่งจะได้รับ 18.5 เท่าของอัตราเงินเดือน หรือเท่ากับ 227,500 บาทเป็นต้นค่ะ
3. กรณีทุพพลภาพขนาดหนัก จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์เหมือนข้าราชการ เงินชดเชย 30 เท่าของอัตราเงินเดือน หรือเท่ากับ 450,000 บาท และเงินดำรงชีพในอัตรา50%ต่อเดือนของอัตราเงินเดือน หรือเท่ากับ 7,500 บาทต่อเดือน 4. กรณีถึงแก่ความตาย ทายาทจะได้รับเงินชดเชย 30 เท่าของอัตราเงินเดือน หรือเท่ากับ 450,000 บาท และเงินค่าจัดการศพ 3 เท่าของอัตราเงินเดือน หรือเท่ากับ 45,000 บาท 5. กรณีที่เข้ารับการรักษาจะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์เหมือนข้าราชการ และหากแพทย์มีคำสั่งให้พักรักษาตัวในโรงพยาบาล จะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยในระหว่างที่เข้ารับการรักษาในอัตรา 500 บาทต่อวัน โดยจะคำนวณจ่ายเป็นก้อนให้ครั้งเดียวค่ะ
สำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมก็ได้เคลียร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ประสบภัยว่ามีกรณีใดบ้างที่จะได้รับความช่วยเหลือและทางราชการให้ความช่วยเหลืออย่างไรสำหรับการติดต่อขอรับความช่วยเหลือนะครับหากอยู่ในกรุงเทพมหานครสามารถยื่นแบบขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเขตซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุหากอยู่ต่างจังหวัดให้ยื่นที่ที่ว่าการอำเภอซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเพื่อส่งให้กรมบัญชีกลางซึ่งเป็นเลขานุการคณะกรรมการสงเคราะห์ผู้ประสบภัยตามพระราชบัญญัตินี้โดยนำเสนอที่ประชุมเพื่อพิจารณาตามกฎหมายต่อไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกองบริหารการเบิกจ่ายเงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญของกรมบัญชีกลาง ฝากกดติดตามช่อง YouTube Facebook Fanpage ของกรมบัญชีกลาง และฝากกดไลค์กดแชร์รายการ CLEAR พร้อมแชร์ด้วยนะครับ และยังคงมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่น่าสนใจจากกรมบัญชีกลาง คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปพิเศษแบบนี้ได้กับ CLEAR พร้อมแชร์ในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ